ตอนนี้กูไม่แพ้แน่เมื่อกี้เลือกคนเดียวกูแพ้
Going for it. Trying the subway to Inwood. Over.
เจอแล้วยิงเลยนะ นี่ โอ้ย โอ้ มาแล้วว่ะ
ยิงโดนเพื่อนเพื่อนจะเป็นอะไรบ้างวะ
ไม่เป็นไม่เป็น โอ้เยอะ เยอะมาก ไปเอา
โอ้
เยอะ โอ้ยกูโดนอ้อ
<laughs> ออกมาก่อนได้มาก่อนพี่
มา กด F ใช้ดาบนะกด F ไอ้เจ้า
จากนั้นไม้แล้ววะ
โอ้ยตัวนี้ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ สัตว์
El perro moving in.
ไอ้สัตว์
ไอ้ลวดนี่มันฆ่าไงวะ
ไอ้กูโดนเหี้ยอะไรเนี่ยอ้อ โอ้ยมองไม่เห็น
ออกมาออกมาออกมา
I'm reloading. Creeper is close.
เหี้ยกูจะตายแล้วว่ะปั๊มยาแป๊บนึง
เอาใจเย็นนึกว่ามาข้างหลัง
อีกดอี
เฮ้ยมันสามารถฮิวให้เพื่อนได้ป่าวะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยกูไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวละไม่ต้องฮิวเลือดกูเต็มละจะเต็มละ
มัน กดฮิว มีของอะไรให้ฟาร์มบ้างวะ
ยังไม่มี โอ้ยกูโดนเอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
I almost ate it.
<laughs> ตื่นมันตื่น
Stairs are out. Push through to the elevator.
ไป
ไอ้แมนมันชื่อว่าอะไรอะ
แมนคิว โอ้โหโคตรเยอะเลย
โว้ไอ้เหี้ย ไอ้นี่กูเก่งฟันดาบกูเก่งฟันดาบกูเก่งฟันดาบมาดิไอ้มาดิ
โอ้โห โอ้โหโคตรเยอะ
เฮ้ยตัวนี้มันเรียกเพื่อนมา โดนกูแน่ไอ้สัตว์
<laughs> โคตรเยอะ
On the screamer.
ไอ้นี่กูเก่งฟันดาบ
ไหวมา
โอ้มึงเอาดาบกูจังวะ
ไอ้ <laughs> มาดิ
ปืนหมดแล้วว่ะ
ปืนกูจะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วด้วย
Call the elevator.
ให้กูหิวว่าเห็นกูเลือกหมอมากูเลือกหมอมา
นี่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 
นั่นกู
มึงหิวให้คนอื่นนะเก็บดิเก็บดิ
กระสุนอยู่นี่
เปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้ว
มึงเก็บได้กี่คนวะ
Coming up.
เก็บของเก็บของ
เก็บของอ่ะ
เฮ้ยลูกซองว่ะขอลูกซอง
นี่อะไรวะเนี่ย
This'll work.
Wrong floor, assholes.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปืนที่อะไรวะเนี่ย
เก็บยาเก็บของไป
ฮิวก่อนฮิวก่อน
I'm okay.
เก็บปืนอะไรมาวะ
Get in here. We stay together.
มาเร็วเร็วเร็วเข้าประตูเข้าประตูเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
ไปก็รีบก็รีบก็รีบ
มาถึงละ เก็บปืนเก็บปืน
Jesus Christ.
อยู่ไหนอะ
Look down.
มีเปล่าวะจำไม่ได้ว่ะคุ้นๆอยู่
เฮ้ยมีอะไรวะเนี่ยกระเป๋าฮิวอะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้อะไร เฮ้ยขอ
อะไรวะเนี่ย ไอ้
เฮีย
เลื่อยเลื่อยวะตะเอาจัดเลย
เฮ้ยมา
Not as born.
เฮ้ย
นี่อะไรวะเนี่ย หมดละ
Who wants to die again?
เดี๋ยวมันจะมีรังปืนอยู่ข้างล่างเอ้ยอีเลื่อยเท่อะ
เก็บเลยเก็บเลยมา ดีมีของดีแล้ว เฮ้ยนี่เรื่อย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 
นี่ก็เลื่อยว่ะ
นี่เติมกระสุนก่อนนะเดี๋ยวมันจะมาละ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหมีอะไรใครแม็กชีนอะไรวะเนี่ยอาวุธใหญ่เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้นี่มาแล้ว
ระวังนะมันจะมาจากข้างล่างอ่ะ เต็มเลย เอาระเบิดตามมัน
กดอะไรระเบิดกดอะไรวะ
เอ้ยแล้วกูกดใช้อาวุธใหญ่อย่างแล้วกูเก็บอาวุธใหญ่มา
กดตรงลูกกิ้งตรงกลาง
ฮะ
เนี่ยมันเ
ลูกกิ้งตรงกลาง
อ๋อ
ห็นอาวุธบนหลังกูปะตะ กูจะกดใช้ไงวะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
กดเลข 3เนี่ย
กูเปลี่ยนได้แค่สองปืนนะ
กดลูกกิ้งกดลูกกิ้งกดตัวลูกกิ้งอ่ะ
ลูก
กูยิง
เนี่ย
กิ้งอะนะ
แล้วนะกูยิงแล้วนะ
ดู
เดี๋ยว
ชิปหาย
เฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้โหชิบหายแล้วเป็นฝูงเลย
เอ้า
<laughs>
เก็บมันเก็บมันทั้งหมดไอ้สัตว์ลูกซองลูกซอง เฮ้ยข้างบนข้างบนระวังข้างหลังกูคุมหลังให้
เอาโอ้โหมันบอลมาข้างบนแล้ววะ
Elevator shaft on the other end.
กูคุมหลังให้กูคุมหลังให้เอ้ยคุมหลังให้มาดิ มาดิ โอเค
Not a good time, Dan.
พิษพิษระวังพิษพิษพิษตัวพิษ
เฮ้ย
โอ้ยตัวยักษ์ตัวใหญ่
ทำไม
สู้กูวะฮะฟันฟันฟันแรงฟันแรง
ยิงไงวะพี่
อ๋อช่วยกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงโดนอะไรวะเนี่ย มันมายิงมันไม่ตายวะ เอาตายหาละ โอ้โหเยอะชิบหายแล้ว
กู ฝั่งขวาเองนะมึงดูตรงกลางด้วยนะ ไม่มีใครเคลียร์ฝั่งซ้ายเลยเนี่ย
อ๋อมันยิงโคมไฟให้ร่วงได้นี่หว่าเนี่ย เป็นไรกูมีอาวุธใหญ่อยู่กูยิงให้
อ๋อใช่เหรอ
ไอ้ที่หมดแล้วอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนเอ้าช่วยด้วยจะตายแล้วจะตายแล้วกูจะตาย
ไหนไหนวะ
ไอ้
ไอ้เหี้ย
สัตว์ เหี้ย ไอ้เหี้ยมันโหดจังวะมันโหดจังวะไอ้
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วไอ้มันเติมยาไงมาสามอ่ะ
กดเลขสี่กดเลขสี่ครั้ง
ไม่เสีย จะตายหาแล้วกูเนี่ย
เฮ้ยใช้เลื่อยเลยเหรอ
โหดอ่ะ
รอใช้คนตอนเยอะๆดิ
เอ้า
โอ้
ตัวระเบิดเหรอวะมายิงมันระเบิดวะเอาลูกซอง เฮ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่ฆ่าไงวะฆ่าให้เป็นวะ
โอ้ยช่วยด้วยเอ้า
ตัวใหญ่มาโอ้ยตะมันโดนแล้ว
โอ้โห จะฟังมัน
I almost ate it.
เออตายละตายละ
เฮ้ยตัวเอ้ยโอ้ยพิษมาพิษมาป่ะ
Close one.
เฮ้ยต้องยิงไอ้นั่นว่ะมันเรียกอยู่เนี่ย
Come at me.
เห็นป่ะเห็นป่ะไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้อ้อยเนี่ยนะ
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไม่ต้องยิงเหรอ
ไอ้ตัวนี้มันเนี่ยยิงหัวได้ไหม
Scream it down.
ตอนนี้ก่อน ไปตามลูกสี่เหลี่ยม
ไปไปไปเก็บเติมกระสุน
ไปต่อได้
เก็บยา
ก่อนเติมกระสุนแป๊บนึง
เก็บของไว้หมด
โอเค
มีของให้เก็บไหมปะ
อ่ะ
I'm reloading.
นี่มันดีเหมือนกันนะ
มันอยู่ ไป
นี่
เขาลิฟต์เขาลิฟต์เขาลิฟต์ลงลิฟต์นี่ลงลิฟต์นี่
มันมีของอะไร เฮ้ยเดี๋ยวมีปืนมีปืนมีปืนน้ำนึง
ไอ้ตรงข้างๆ
เก็บปืนอ่ะ
Spotted a sneaky bastard.
เฮ้ยเฮ้ย มีปืนบ้าอะไรซอมบี้อยู่เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยใครโดนวะ
ลงลิฟต์ป่ะวะ
ช่วยเพื่อนหน่อยไอ้หมายเลขหนึ่งอะ
ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนลงมา
ไอชิบหาย
เฮ้ย แล้วกระโดดไงไหม
ขึ้นไม่ได้
ชิบหายจะกระโดดยังไงวะเนี่ย
ต้องเดินขึ้นบันไดไปวะ เดี๋ยวก่อน
Subway should be just across the street.
ใช่เหรอไม่ได้แล้ว ชิบหายละ
ชิบหายแล้ว
เก็บปืนไม่เก็บปืน
เฮ้ยอ๋อมันกดช่วยได้เดี๋ยวกันนะกดได้ป่าวะ กดช่วยเพื่อนไงวะสี่อ่ะ
กด E กด E
กด E อ่ะ กดถึงป่าวะ
กระโดดไม่ได้อะ
กดไม่ถึงว่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อน
เพื่อนตาย
ไอ้สัตว์
เพื่อนกูเดี๋ยว
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ลงมาวะ
มึงลงมามึงไม่ดูกันเลยอะ
มีบันไดขึ้นไปปะเนี่ย ลืมดูเพื่อน
ตายเลยเวน
ตายแล้วเพื่อน
เก็บยาก่อนนะเก็บยาก่อน
ชิบหายแล้ว เพื่อนเรา อันนี้อะไรยาเหรอวะ
เฮ้ยข้างหลังมึงเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เอาเหี้ย
ร้อยนัดร้อยนัด
This'll buy us some time.
เฮ้ยขอปืน แม่มาเดี๋ยวกูเล่นฟันดาบกูเล่นฟันดาบเอง
ตั้งปืนก่อนพี่ตั้งปืนตั้งปืน
เออตั้งปืน
เฮ้ยมีปืนอะไรวะเนี่ยมีปืนอะไรวะเนี่ยเอามาแมชชีนใหญ่ๆนะ
มีบาซูก้าข้างล่างนะ
โอ้ sniper ดีหมดเลยวะ
นี่อะไรวะเนี่ย
ปืนข้างล่างเพียบเลย
A gun is a gun.
มีปืนเลเซอร์ปืนระเบิดอะไรปะ ถ้ามีกูขอนะ กูชอบ
เนี่ยกูปืนที่อะไรวะเนี่ย
เนี่ยบาซูก้าข้างล่างเนี่ย
นี่แม่งเก็บนี่ดิ machine gun เนี่ย
มีไฟด้วยเนี่ยไฟอยู่ข้างล่างเนี่ย
เนี่ยกูเก็บมาแล้วกูเก็บปืนที่อะไรมาวะเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย
โอเคโอเค ตั้งป้อมตั้งป้อม
มันได้ 3 อันว่ะ
ตั้งป้อมก่อนแป๊บนึง
เอ้ยอันนี้ปืนอะไรวะเนี่ย
Automatic turret set.
เฮ้ยมึงไปตั้งป้อมดิเม่นได้ปะหรือตั้งไม่ได้ละ
ตั้งป้อมนะเนี่ยนะเอ้ยกูไม่กูเอ้ยอ๋อได้ เนี่ยมาแล้ว
เอาเพื่อน เรามาปะ
เพื่อนเรามาเหรอ
มันยึดได้
เอ้ยมันตั้งป้อมเราไม่เห็นมีซอมบี้อะไรมาเลยวะ
เออ แป๊บนึงมึงมันต้องกดตรงนี้
ไหนเปิดยังไงตัวกูยิงให้
กูกดแล้วนะมันเริ่มมาแล้วนะมันมาหมดเลยนะ โอเค มันมาแล้วนะ
มากูจริงอ่ะ
มาเยอะเลยนะ แมนมาละกูกดละ
หายละมันจะมาข้างหลังไหมมันยิงได้ข้างหน้าข้างบุญไม่ได้
มีข้างหน้ามีข้างหลังด้วยเนี่ย
โอ้โหมันฝูงเลยวะตะ
นี่แหละไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้โห เริ่มยิงได้เลยวะเนี่ยถึงเนี่ย
ยิงเลยยิงเลย
ยังไม่ถึงเรายิงเลยยิงเลย ระวังหลังนะ
โอ้โห
ระวังหลัง
เอาหมดแล้วว่ะชิบหายละ
รีบยิงไปไหนเนี่ย
ทำไมเว้ยกูมีปืนระเบิดอยู่
เฮ้ยมึงรอมันเข้ามาก่อนก็ได้แป๊บนึงยิงมัน
ข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังมา
เอาหลังมา
เดี๋ยวกูดูหลังให้กูดูหลังให้ โอ้โหกูดูหลังให้อะไรวะ
ไอ้เหี้ยปืนหมด เดี๋ยวหมด
โอ้ยกูโดนพิษที่อะไรวะ อ้าว
กูโดนที่อะไรมาเลยโอ้โห
มันไม่คุ้มเลยปืนนี้เล่นยังไม่เป็น มา เยอะจังวะกูจะตายป่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูยิงไม่ได้ออกกระสุนหมดชิบหายละ
กูปั๊มยาก่อน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วกูมาแล้ว มาแล้วกูมาแล้วมาแล้วกลับมาแล้ว โอ้โหระเบิด
เที่ยวอะไรบาซูก้าหรือเปล่า ชิบหายละ
มากูพูดแทงเองมา
เดี๋ยวบาซูก้า
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนขอเรียกบาซูก้าก่อนนี่โอ้โห
มาปืนช็อตปืนช็อต
เอายิงบาซูก้าได้แค่ทางเดียว ไอ้กระสุนมันหมดว่ะ
เติมดิเติมดิในกล่องอะ
ในกล่องไหนวะ เติมมัน โอ้ยฟันบอสก่อนเดี๋ยวก่อน บอสโอ้โหเดี๋ยว
ฟันให้กูฟันให้กูมีเรื่อยมาดิ
เดี๋ยวกล่องมันอยู่ไหนวะตะเหี้ย
ข้างบนมั้งข้างบนมั้ง
ข้างบนเหรอวะต้องขึ้นไปข้างบนเหรอวะเดี๋ยวก่อน
ชั้นสองเลย มึงเก็บเลื่อยมาฟันก็ได้นะ
กระสุนหมดว่ะ
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่
ไหน โอ้พวกมึงหนีหมดเลยเนี่ย มากู
นี่
ระวังระวัง
ฆ่าเอง
มาขึ้นมาเติมปืนเอาเฮียช่วยกูด้วยเฮียกูโดนนั่นอยู่
ฟันแล้วฟันแล้ว
ชิบหายละ
มาดิฮะ
Dan, can we make it
เอานะ
โอ้ย
across to the subway?
เติมมา ฮิวกันไอ้เฮียไม่มีฮิว
เหนื่อยจังวะ เฮ้ยเลื่อยตรงนี้นะใครอยากได้เลื่อยตรงเนี้ยตรงที่กูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเตรียมของกัน
เลื่อยมีเลื่อยอยู่
ไอ้ตามกล่องฮิวมันอยู่ไหนวะ
ข้างบนมั้งมีปะ
ข้างบนเหรอวะ
หาอะไรพี่
เดี๋ยวเพิ่งนะขอฮิวหน่อย นี่อะไรวะเนี่ย refill ฮิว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 เนี่ยนะ
ไม่มีแล้วว่ะน่าจะไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วชิบหายละ นี่ปืนอะไรวะเนี่ย
โอ้ย sniper แม่ง เฟี้ยวว่ะ
Do not make a noise.
นี่อะไรวะเนี่ย ปืนนี้ปืนหมดว่ะ
โอ้ย sniper sniper
ชิบหายละ
We gotta move. Hit the button.
ไปเลย
เชี่ยไม่มีฮิวไปหา
Let's make some noise.
ไปลุยเลย
I'm hurt pretty bad.
<laughs>
มีอยู่100 นัด
โอเค
I'm going.
มาตามมาตามมา นี่แม่นี่
นี่อยู่นี่
Moving!
ไหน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 
อุ้ยอะไรวะ
ฮิวฮิวนี่มันเป็นยังไงอ๋อนี่เออโอ้ได้ละ ขอต้องหน่อย
เอาเลื่อยดีกว่า
ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
เฮ้ยเอาปืนนี้เอาปืนนี้มันมีอีกปืนหนึ่งปืน
All right, let's do
นี่ไอ้เที่ยนี่ปืนอะไรวะโคตรเท่เลยว่ะจัดมา
มันยิงได้6 นัดนะมันเป็นปืนระเบิด
ที่6 นัดยังชิบหายละโอ้โหเท่นะเนี่ย
มันคือหมายเลข 3อะกดหมายเลข3ก็เจอ
ไปไปไหม พร้อมยัง
ไป เฮ้ยมึงรีบกดไปไหนเนี่ย มา
<laughs>
โอ้ยตกใจ
เดี๋ยวผีมาแป๊บนึง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่หัวแตกครับ
ข้างหลังมีไหมนะ
เออมีน่าจะมีไม่มี
Somebody's down here. You think it's a nut job?
โอ้โหมาเป็นฝูงเลยว่ะ
ไหนวะ
มาเหรอ
มาแล้ว ยัง3-4 ตัว
หัวแตก หัวแตก
We need that train.
ข้างบนมาว่ะ
ไป
สไนแม่งโคตรโกงเลยหัวแตกครับหัวแตกหัวแตก เฮ้ยข้างหลังเพื่อนโดน
อะไรวะ เรียกเพื่อนกู มันขึ้นจากบันไดเหรอวะเนี่ย
เออปิดทางขึ้นมันอ่ะ
เฮ้ยช่วยเพื่อนกดอะไรวะ
มึงช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวกูยิงให้
Gonna be okay. Good to go. It's him.
โอ้ยกูหล่นกูหล่นอ้าว
ไอ้เหี้ยมึงหล่น วิ่ง
It's not done.
เยอะวะ มึงล่วงไปได้ไงวะ
ลงไปเลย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 พี่ลงไปเลย
ไปลงไปลงไป มา
เอาลงอ่ะ
We need you to drive this thing to Inwood.
โอเค เก็บยาเก็บยาเก็บยานี่นะยาอยู่นี่นะ
นี่แหละเลียมือ
เหลียมโอเค
เที่ยหน้าไม้ว่ะไม่เอา
ไม่ไม้
ไปไปไปเก็บของเก็บของ
They're here!
มาตามกูมาตามกูมา
ไปไปไป
มันระเบิดระเบิดระเบิดถอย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 
ตายละ
โอ้โห
โอ้โห โดนเต็มๆเลย
เฮีย
โอ้โอ้โอ้
ผมกันกูหน่อยกูเปิดประตูละ ไปไหนวะผิดทางผิดทาง
โอ้มาว่ะ
เก็บของเก็บของก่อน
ตายละ โอ้โห
Grabbed another box.
เจ๊เจ๊กูเจอตัวใหญ่ว่ะโอ้โหเจ๊ชิบหายละโดนลุม
โอ้ยโดนโดน
ช่วยอยู่กูยิงอยู่
โอ้ยเยอะชิบหายแล้วเดี๋ยวตั้งตัวไม่ทัน ขอคิวแป๊บนึง
เบี้ยเป็นคนโหด
มาดิมาดิปืนกูแรงเว้ย ไม่กลัวหรอก ไอ้เหี้ยใครโดนใครล้มมะเนี่ย
Stay calm. You're good.
เดี๋ยวมันได้ยินเสียงแล้วเนี่ย อ๋อมันยังไม่ตายนี่หว่ะ เหี้ยมันเกาะอะไรเกาะขา
ไปไปส่งของส่งของ มึงรอแถวนั้นเลยก็ได้นะเดี๋ยวกูมาส่งของ
เนี่ยนะ
หรือจะมาเติมกระสุนก่อน
เราเก็บของมาหมดแล้วเหรอ
Here's your box.
โอเค มันต้องเก็บทีละอันไม่ใช่เหรอวะ
Gracias.
ไปปั๊มยาก่อน ต้องเก็บอีก4 อันอะ
Okay, I got this.
เก็บอะไรวะตะ
เก็บเอาของไปส่งให้ไอ้คนขับรถไฟอะ
No noise.
แล้วเราจะผ่านด่านนี้ได้ กูเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้
อ๋อ เนี่ยนะ นี่ ของอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ของอยู่ไหนวะ
อืม
เก็บของนี่เก็บของนี่คนนึงอะ
เก็บอยู่เก็บอยู่ เฮียแล้วเฮียแล้ว
โอ้มันออกมาจากใต้ประตูอ่ะ
เออ
ผีมา
มีคนเก็บของยังอะ
เชี่ยมาข้างหลังเราวะ โดนพิษวะ
ฟันดิฟันดิ
เชี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยโดนพิษ
เดี๋ยวของไปส่งก่อนแป๊บ
อ้าวกูตายแล้วอ่ะ
เอาจริงปะเนี่ย
ตายแล้วเหรอ
นี่แม่งโดนพิษ เอาแล้วไม่กูกลายเป็นซอมบี้วะเนี่ย
โอ้ย
ใช่เหรอพี่
มึงไม่กด E เมื่อกี้มันให้กด
ไอ้เหี้ยกูตายแล้วอ่ะ
E ค้างมั้งมึงโดนพิษหรือเปล่า เป็นตายแล้วชิบหายแล้ว
มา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 เก็บของ
อะไร time to rest อะไรวะเนี่ย น่าจะฟื้นคืนชีพได้อยู่นะ
เดี๋ยวมันฟื้นพี่เดี๋ยวมันฟื้น
โอ้ยเยอะจังวะมาจากไหนวะเนี่ย
ต้องรออีกประมาณ 20 วิ
กูมาทางไหนวะเนี่ยกู
ไอ้ตาอยู่ไหนเนี่ย
เอาชิบหายกูมาทางไหนของกูวะเนี่ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูอยู่ตัวมึงไงละโอ้โห
มาดิมาดิ มาเอาเลื่อยมาดิมา
มันเยอะจังวะเนี่ย
มาดิแมนไปดิแมนเอาเลื่อย
แมนมัน เลิกแข่งเลยว่ะแมนมัน
โหดปะ ต้องใช้เลื่อย
เดี๋ยวกูฟื้นแล้วว่ะแล้วกูต้องไปหาใครวะเนี่ยเอากูเจอแล้ว
แล้วกูไปฆ่าไอ้นั่นก่อนดิกูไปฆ่าไอ้นั่นก่อนมัน
เชื่อเรากูด้วย
กระสุนหมดว่ะ
เลื่อยจะหมดแล้วอ่ะพี่
แม่หน้ามึงคนหนึ่ง
ชิบหายโอเค
ไม่ใช่แล้วกูจะลงไงวะเนี่ย
I'm reloading.
มาทางเดิมของพี่เมน
เดี๋ยวกูไปเก็บไอ้นั่นให้กูไปเก็บไอ้ตัวที่มันเรียกอะไอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
screamer อะ
ไปสองกล้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหเยอะชิบหายเลยเดี๋ยว วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ยังไงเนี่ย
ชิบหายแล้วหนีก่อน โอ้โห กูน่าจะตายอีกรอบโอ้โหเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมึงจะตายอีกแล้วเหรออะไรมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเลยเดี๋ยวก่อน
เยอะเชี่ย
ไอ้กูมาแล้วกูมาแล้วไอ้เชี่ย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 ชิบหายละ
กูฆ่าตัวเรียกมาละ
ไอ้เชี่ยไม่มีคิวอะคิวอยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ยเชี่ยบอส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 
กูไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
บอสบอสบอสโอ้โห
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
เดี๋ยวนะ
ฆ่ามันอยู่
ยิงเลยยิงเลยต้องฮิวต้องฮิวอะ
ไปนึง
ฮิว
เก็บก่อนกูเก็บมันก่อนไอ้ไป
เอ้ยมันฮิวให้ตัวเองได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยลงมาสองคนเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห
เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
ไปหาเลยเนี่ย ชิบหายละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องฮิวให้กูหน่อย
ช่วยแล้วช่วยแล้วโอ้ยกูโดน อ๋อช่วยกูด้วย
โดนพิษโดนพิษ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหมีคนช่วยกูแล้ว
Anybody got meds?
มีกล่องพยาบาลบ้างไหมเนี่ย
อุ้ยโดนโดนโดนพี่ช่วยด้วย
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยใครโดนไหมเนี่ย
โอ้ยเกือบตาย
โอ้ย
Who's got a med kit?
ยาไม่มีด้วย
อีกสองอันอะ
สวยละ
ยาแม่งไม่มีแล้ววะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
ยาหมด
หายาหน่อย
เก็บของยังอะ
ในรถไฟมียา
ส่งของยังมึงเก็บของมายัง
เหลืออีกสามอีกสองกล่องอ่ะ
อ๋อกูเก็บมาละ
Here's your box.
โอเค มานี่มานี่มานี่
ช่วยวางไม่มียา
ลงมาลงมาลงมาเก็บของก่อน
มียาไหมมียาปะ
เติมกระสุนไม่มี ยากแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกูลงไปเติมกระสุนนะ ถ้ามึงรู้ได้ไงว่ากระสุนมันอยู่ตรงนั้นมันดูยังไงวะ
ยาหมด
อยู่ที่บ้านไงมันจะอยู่ที่เดิมตลอดกระสุนอะ
อ๋อจะอยู่ที่เดิมตลอดใช่ไหม
เออไปเติมที่เดิมอะไอทางรถไฟอะ
นี่นี่นี่มาตามมาหน่อย ผีมาผีมา
เฮ้ยเรายามันไม่มีแล้ววะ
อย่าไม่มีอย่าไม่มี อย่าตายแล้วกัน เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้ เอ้ยกูโดนกูโดน ช่วยกูหน่อย
มึงเติมกระสุนมีหวานเนี่ย
โอ้ข้างหลังนี่ว่ะ
โอ้ที่ไหนอะ
อ้าวกูจะตายแล้วโอ้มันมาแล้ว
โอ้
ชิบหายแล้วตัวใหญ่
โอ้ยกูโดนโอ้ยกูล้มตายแน่เลยไอ้เหี้ยอ๋อปอมกูเอ้ยอ้าว
เดี๋ยวก่อนโอ้ยเชี่ยกูตายไหมเนี่ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย โอ้ยอย่าเพิ่งช่วยมึงฆ่านั่นก่อน
แป๊บนะ มึงอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเลือดเหลือน้อยนิด
เอ้ยมันช่วยกันได้เว้ยช่วยกันได้ ช่วยแล้วเลือดเพิ่มนิดหน่อย เหี้ยโคตรรันทดเลย
ในกล่องนึงในกล่องนึง
ก็เลยทนเลย
Somebody shut up the screamer!
นะ
A gun is a gun.
นี่นี่นี่
เฮ้ยกูเอาปืนนี้
อุ้ย
เอากูยิงมึงเหรอ <laughs> โทษที
Good to go.
ช่วยกูหน่อย เฮ้ยปืนนี้กูดีปืนนี้กูดี
โอ้โหเหี้ยเดี๋ยว
กูโดนละ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เชี่ยโดนขย้ำ
ใครโดนนะใครโดนนะ
เร็วเร็วเร็ว
Nowhere.
ช่วยช่วยเร็วเร็ว
My ass.
เฮ้ยเลือดเหลือโคตรน้อยเลยสัตว์
จะตายห่า
ใช้
เลือดกูเหลือ
แล้วเนี่ย
ถ้าล้มกันหมดนี่คือตายเลยนะเว้ย
เลือดกูเหลือน้อยมากอะ
We're fading here.
มียามียา
เฮ้ยมียามาใครเอาวะ
ไหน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 
ไอ้เหี้ยโดน
ผมขอได้ไหม
เอาไปแล้ว
ใครเอาไปวะ
ไอ้มีอะไรวะเนี่ย
นี่นี่นี่เปิดกล่องเปิดกล่อง
กล่องมัน
Got a box. Carrying it back to the train.
โอเคกลับได้แล้ว
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
รถไฟรถไฟ
เร็วเร็วด่วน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  ปั๊บกูจ่ายโอเคเรียบร้อยชนะ
Let's go.
เกือบตาย
ผ่านแล้วผ่านแล้วพี่ผ่านแล้ว
เอ้ย แม่นปืนนี้ดีนะเว้ยคอสโบอ่ะ
ขึ้นไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
Too much noise. They're gonna come. We gotta go
เฮ้ย
มันยิงเองได้ด้วยเหรอ
You wanna drive?
โอ้
เฮ้ยมาดิมาดิ
เหี้ยเลือดกูเหลือสักกระปิ๊ดหนึ่ง หายละ
<laughs>
มาดิมาดิ โอเค
โอ้โหรอดแล้ว
โอ้โคตรเหนื่อย
Crazy son of a bitch.
เหี้ยเหนื่อยมาก โอเค แจ๋ว
ได้ตังค์เอาไปแต่งปืน
เหรอ
ใช่ใช่ แต่งได้
เออดีว่ะ เฮียแมนค่า400เฮ้ยอะไรวะ
ใช่เหรอพี่
เข้าไป 400อะไรวะ
เฮีย โอ้โห
หมดปะ
เฮ้ยโหดว่ะ
<laughs> แป๊บแป๊บ
ไหนวะ
เปลี่ยนตัวดีกว่า
โอเค